สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเราเต้ย ไตรญาเปิดดวงนะคะ สำหรับคนที่มาพบคลิปนี้ ช่วงนี้เทวดาเปิดทางให้คุณนะ มาดูซิว่าเทวดาเปิดทางให้คุณเรื่องอะไรในช่วงนี้นะจ๊ะเทวดาเปิดทางให้คุณเรื่องอะไรนะจ๊ะเช่นเดิมเป็น random ดวงโดยรวมพลังงานโดยรวมนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วอาจจะตรงและอาจจะไม่ตรงกับคุณก็ได้นะ ดูเพื่อเป็นแนวทางและดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะใช้วิจารณญาณในการรับชมและการรับฟังนะ ถ้าเชื่อตั้งใจชมให้จบคลิป ถ้าไม่เชื่อปิดคลิปเลื่อนผ่านคลิปนี้ได้เลยนะคะ คนที่ดูคลิปเนี้ยคนที่เลื่อนมาเจอคลิปเนี้ยต้องมีอะไรดลใจคุณ <laughs> เออนะ ต้องมีอะไรแบบดลจิตดลใจคุณอยากดูอะไรอย่างเงี้ยเออเขาเรียกว่าเออเทวดาเทวดาดลใจ ครูบาอาจารย์ดลใจ เทวดาเปิดทางนะอ่ะก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์เลยนะกดติดตามเอาไว้จะได้ไม่พลาดการรับชมรับฟังเอ่อคลิปดีๆของช่องเรานะจ๊ะใครถูกใจสามารถกดปุ่ม Super Thanks เป็นค่าครูเป็นกำลังใจให้กันด้วยก็ได้นะคะ ดูว่าเป็นแนวทางดูเพื่อความบันเทิงนะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะจ๊ะใช้วิจารณญาณในการรับชมและการรับฟัง ขออนุญาตเทวดาครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวของทุกคนขออนุญาต เจ้ากรรมนายเวรเจ้าเกณฑ์ดวงชะตาประจำตัวของทุกคนด้วย แล้วก็ขอแรงครูบารมีครูและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ณที่นี้แผ่แรงครูบารมีครูมาถึงเซนส์สัญชาตญาณความรู้สึกของผู้อ่านไพ่แล้วก็มาถึงพลังงานของพิไพ่ทุกใบเลยนะคะ พลังงานใบแรกเนี่ยเป็นตัวคุณนะเอามาดูตัวของคุณ energy ของคุณหน่อยว่าตอนนี้ตัวคุณเป็นอย่างไร พลังงานคุณเป็นอย่างไร energy คุณเป็นอย่างไร โอ้โห พลังงานของคุณ แปดเหรียญเป็นคนที่ขยัน เออหรือว่าแบบเป็นคนที่ตั้งใจ ตั้งใจทำอะไรแล้วตั้งใจทำให้สำเร็จ ตั้งใจทำให้ถึงเป้าหมาย แล้วเป็นคนที่หาเงินเก่งนะเป็นคนที่หาเงินเก่งนะเออแล้วเป็นคนที่แบบเนี้ยลงมือทำตั้งใจทำเป็นคนที่มีความสามารถพิเศษหรือมีพรสวรรค์ด้วย แล้วเป็นคนที่แบบ คือคุณน่ะเป็นคนหาเงินเก่งอ่ะเป็นคนหาเงินคล่อง แล้วเป็นคนที่แบบถ้าจะทำอะไรแล้วคือคุณมีเป้าหมาย แล้วคุณตั้งใจมากที่จะทำมันให้ได้ทำมันให้สำเร็จ แล้วคุณเป็นคนที่แบบเออมีความเพียรมีความขยัน มีความอดทนนะ มีความอดทนเลยล่ะ มีความแบบเออมีความพยายามนะเออมีความแบบ เออฉันจะต้องแบบเออมีเป้าหมายอะจะต้องทำให้ได้ฉันต้องหารายได้ ฉันจะต้องมีเงิน ฉันจะต้องสร้างตัว สร้างเงิน สร้างครอบครัว สร้างงานอะไรอย่างเงี้ยนะอ่ะแปดเหรียญเออนะ เป็นสัญญาณที่โอเค ดีพลังงานดีนะ ดูสิว่าเทวดาเปิดทาง เทวดาเปิดทางให้คุณเรื่องอะไรในตอนนี้ Wheel of Fortune โอ้ เปิดทางจริงๆ โชคชะตานำพามาเจอเลยคนที่ดูคลิปเนี้ย ทุกสิ่งอย่างโชคชะตานำพาให้คุณมาพบคลิปนี้ โชคชะตานำพาให้คุณมาตั้งใจเจอเทวดาดลจิตดลใจ ให้คุณอยากดูคลิปนี้ เพราะไพ่ Wheel of Fortune เนี่ยมันบ่งบอกเลยมันคือกงล้อแห่งดวงชะตา มันคือพรหมลิขิต มันคือสิ่งที่จะต้องเกิดขึ้น มันคือสิ่งที่นำพา เออนะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย อะไรก็ช่างที่คุณผ่านมาเมื่อแบบเออครั้งในอดีตนะ ถือว่าสิ่งร้ายกำลังหมดสิ้นไป สิ่งดีกำลังมาทดแทน ดวงชะตาช่วงนี้เป็นดวงขาขึ้น ต้องบอกเลย เป็นดวงขาขึ้น หยิบจับทำอะไรจะประสบความสำเร็จ ทำอะไรจะแบบเป็นเงินเป็นทอง ทำอะไรแบบจะได้ดี จะเจริญรุ่งเรืองในช่วงนี้ เนี่ย โชคชะตาขาขึ้นนะดวงชะตานำพาชีวิต แห่งความเจริญรุ่งเรือง ดวงชะตานำพาความโชคดีมาให้ ดวงชะตานำพาความสำเร็จมาให้ ไม่ไกลเกินเอื้อม คุณกำลังจะถึงเป้าหมายหรืออาประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณตั้งใจทำอยู่ อ่า ไม่ไกลเกินเอื้อมนะ มันคือโชคชะตาที่ดี มันเป็นแบบช่วงจังหวะดวงชะตาที่ดี เทวดาเปิดทางจริงๆนะ บางคนมีโชคลาภนะ บางคนได้มรดกตกทอดทรัพย์สิน เออ ที่ดินอะไรต่างๆเนาะ บางคนก็มีโชคมีลาภอะไรอย่างนี้ อ่ะ เทวดาเปิดทาง บางคนก็เอาดีรุ่งเรืองเกี่ยวกับเรื่องธุรกิจการงานหรือสิ่งที่อาชีพที่ทำ เห็นไหมอ่ะ เทวดาเปิดทางให้คุณเรื่องอะไรอีกในช่วงนี้นะจ๊ะ การแบบเนี่ยความก้าวหน้า ความสำเร็จ สิ่งที่คุณลงมือทำอยู่ สิ่งที่คุณตั้งใจทำอยู่ อ่า นะจะดำเนินก้าวหน้าไปได้อย่างราบรื่นสะดวกและประสบความสำเร็จ ไพ่อัศวินถือไม้เท้าคือความก้าวหน้านะ การมีไฟความฉลาดไอเดีย อ่า การมีความคิดสร้างสรรค์ การลงมือทำ ความเจริญ ความก้าวหน้า การเติบโต การก้าวแบบกระโดด การก้าวกระโดด ความแบบรวดเร็วทันใจ เจริญรุ่งเรืองแบบเออสำเร็จประสบความสำเร็จค่อนข้างเร็วนะ อ่า แล้วก็มีพลังงานของข่าวดีเข้ามาด้วยนะ เออ มาดูซิ มาดูซิว่าเทวดาเปิดทางให้คุณเรื่องอะไรอีกในช่วงนี้ นี่ การเติบโตความก้าวหน้า เด็กถือไม้เท้า การงาน เด่นเลย เพราะว่าไพ่แปดเหรียญก็คือไพ่ของการลงมือทำ ไพ่ของความตั้งใจ ไพ่ของความเพียรพยายาม ไพ่ของการใช้ความสามารถ พรสวรรค์ ใช้แบบผลงานสร้างสรรค์ เพื่อสร้างรายได้ เห็นไหมในสิ่งสิ่งนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นสิ่งที่จะทำให้คุณมีความเจริญ ความเติบโต ความก้าวหน้า มีการพัฒนาตัวตนอ่ามองเห็นการพัฒนาศักยภาพ พัฒนาฝีไม้ลายมือ พัฒนาฝีมืออ่าทางด้านการงาน เกิดขึ้นเออไปในทิศทางที่ดี คล่องตัว เติบโตเจริญ เออนะเหมือนแบบความสามารถของคุณน่ะจะเก่งขึ้น คล่องขึ้น เจริญขึ้น เติบโตขึ้น ดีขึ้น คุณภาพชีวิตดีขึ้นนะ คุณภาพการงานหรือสิ่งที่ตั้งใจทำโอเคจะดีขึ้น เห็นไหมการพัฒนาการเติบโต การลงมือทำอ่าคุณทำอะไรมาสักระยะหนึ่งแล้วเนี่ยต้องบอกเลยมันกำลังไปได้ในทิศทางที่ดี ไปได้ในทิศทางที่สวย กำลังอยู่ในลู่ของมันนะกำลังอยู่ในลู่ของมันเลยในตอนนี้นะอ่ะ มาดูซิเทวดาเปิดทางให้คุณเรื่องอะไรอีกในช่วงนี้โอ้ ราชาเหรียญมันคือความมั่งคั่งมันคือความร่ำรวยมันคือโชคลาภมันคือการเงินมันคือสิ่งที่จะนำคุณไปสู่ทิศทางแห่งความมั่นคงทางเรื่องอ่าฐานะ ที่ดีขึ้นการเงินที่ดีขึ้นอ่าความมั่นคงที่อ่าเติบโตขึ้น ในเรื่องฐานะการงานและการเงินที่เจริญรุ่งเรืองขึ้นเออนะเทวดาเปิดทางให้จริงมันคือแบบมันเป็นช่วงดวงอ่ะช่วงขาขึ้นมันเป็นช่วงช่วงโชคชะตานำพาอาสิ่งดีนำพาโชคดีนำพาความสุขความสำเร็จนำพาความเจริญเติบโตทั้งเรื่องการงานการเงินแล้วก็เรื่องความมั่นคงทางด้านการเงินเข้ามาในดวงชะตาของคุณในช่วงนี้เทวดาเปิดทางให้คุณเรื่องอะไรอีกในช่วงนี้ ปุ๊บ Temperance เนี่ยเห็นไหมการเปลี่ยนแปลง การเปลี่ยนแปลงดวงคุณเปลี่ยนแล้ว ดวงคุณเปลี่ยนดวงจะพลิกร้ายกลายเป็นดีดวงจากเปลี่ยนจากโชคไม่ดีกลายเป็นโชคดีปีดวงเปลี่ยนจากความไม่ราบรื่นกลายเป็นราบรื่นราบรื่นไร้ปัญหาไร้อุปสรรคดวงเกณฑ์ชะตาไม่ว่าจะหยิบจับทำอะไร ทิศทางแนวโน้มที่จะประสบความสำเร็จก็คือเหมือนกับแบบโชคดีอ่ะโชคดีทำแบบเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องชีวิตความเป็นอยู่อะไรอย่างเงี้ยดีเลยดีทุกสิ่งอย่างในช่วงนี้นะเพราะเป็นช่วงเปลี่ยนถ่ายเปลี่ยนแปลงของดวงชะตาของคุณการ balance การปรับการจูน นะเกิดขึ้นในดวงชะตาคุณการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในดวงชะตาคุณช่วงนี้ต้องบอกเลยคนที่ดูคลิปเนี้ย เทวดาเปิดทางจริงๆเปิดทางรวยเปิดทางให้ประสบความสำเร็จเปิดทางให้เจริญรุ่งเรืองเปิดทางให้มีความก้าวหน้าเติบโต ทั้งเรื่องการงานการเงินและฐานะความมั่นคงเออเกิดขึ้นมีทิศทางแนวโน้มการเปลี่ยนแปลงโชคดวงชะตาพลิกฟื้นเกิดขึ้นอ่าการหมุนเวียนสิ่งดีเข้ามาการหมุนเวียนความโชคดีเข้ามาในช่วงนี้เป็นช่วงการเปลี่ยนถ่ายพลังงานการเปลี่ยนถ่ายโชคดวงเออไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะเทวดาเปิดทางให้คุณเรื่องอะไรอีกในช่วงนี้ห้าไม้เท้า ห้าไม้เท้าแล้วก็อาจัสติกอะไรก็ช่างก่อนหน้านี้ ถ้าคุณรู้สึกว่ามันไม่แฟร์กับคุณคุณรู้สึกว่าโดนเอารัดเอาเปรียบคุณรู้สึกว่าโดนคนขัดขวางโดนคนกีดกันโดนคนกลั่นแกล้งโดนอะไรอย่างเนี้ยความยุติธรรมกำลังเข้ามาเพราะว่าไพ่ห้าไม้เท้าเนี่ยมันคือไพ่แบบ ปัญหาอุปสรรคกลุ่มคนผู้คน คนที่ไม่ประสงค์ดีคนที่ไม่หวังดีหรือคนที่พยายามกีดกันพยายามขัดขวางพยายามนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเนี้ยคนที่ไม่ไม่คิดไม่ดีกับคุณน่ะนะกลุ่มคนผู้คนทีเนี้ยตามมาด้วยไพ่ Justice Justice คือความยุติธรรมเห็นไหม เทวดาเปิดทางให้คุณหลุดพ้นจากผู้คนเหล่านั้นปัญหาเหล่านั้นหรือเรื่องราวที่ยุ่งยากวุ่นวายเหล่านั้นหรืออุปสรรคเหล่านั้นแล้วแต่นะแต่ละคนเจอไม่เหมือนกันนะ บางคนเจอปัญหาเกี่ยวกับคนบางคนเจอปัญหาเกี่ยวกับการงานบางคนเจอปัญหาเกี่ยวกับอะไรก็ช่างที่มันเป็นปัญหาที่มันไม่โอเคที่มันไม่ work ที่มันไม่ดีนะอ่านะบอกว่า ถ้าการงานมีปัญหาถ้าการงานมีแบบเหมือนแบบโดนกลั่นแกล้งโดนแบบกลั่นแกล้งในที่ทำงานเออโดนขัดขวางทางเจริญมันไม่ให้คุณสำเร็จมันไม่ให้คุณก้าวหน้ามันไม่ให้คุณไปต่ออะไรอย่างเงี้ยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยไพ่ Justice ออกมาแล้วเป็นไพ่แห่งความยุติธรรมเป็นไพ่แห่งความถูกต้องเป็นไพ่ของคนที่แบบว่าคุณจะชนะอะ ชนะศัตรูหมู่มารดวงจะอยู่เหนือคู่แข่งอยู่เหนือปัญหาอยู่เหนืออุปสรรคดวงคุณกำลังจะได้รับความถูกต้องได้รับความยุติธรรมได้รับความชัดเจนเข้ามาในดวงชะตาเออเทวดาเปิดทางให้จริงๆนะเทวดาเปิดทางให้กับคุณเรื่องอะไรอีกในช่วงนี้หนึ่งถ้วยมันคือแบบชีวิตที่ดีมันคือความสุขมันคือข่าวดีมันคือสิ่งที่จะทำให้คุณรู้สึกได้ว่าเออมันดีขึ้นมันมีชีวิตมันโอเคชีวิตมันลงตัวขึ้นชีวิตมันมีความสุขมันคือแบบหนึ่งถ้วยอ่ะมันคือข่าวดีนะการได้รับการหยิบยื่นข่าวดีได้รับการหยิบยื่นโอกาสได้รับการหยิบยื่นความช่วยเหลือหรือได้รับการหยิบยื่นสิ่งต่างๆที่เข้ามาเติมเต็มทำให้คุณรู้สึกว่าโอ้มันโอเคขึ้นนะในช่วงนี้เขาเรียกว่าช่วงเทวดาเปิดทางนะหรือเรื่องความรักความสัมพันธ์ก็ดีนะใครที่โสด มีเกณฑ์ที่จะพบ คนรักหรือมีเกณฑ์ที่ มีคนที่จะเข้ามาทำ ความสัมพันธ์เออเข้ามาจีบเข้ามาสานสัมพันธ์เข้ามาดูใจเข้ามาคุยเข้ามาทักอะไรอย่างเงี้ยนะเกิดขึ้นได้ด้วยนะสำหรับคนที่โสดนะ อ่าดูต่อซิว่าเทวดาเปิดทางให้คุณเรื่องอะไรอีกในช่วงนี้อัศวินเหรียญหูราชาเหรียญอัศวินเหรียญคือความโชคดีทางด้านการเงินหลายๆคนที่ดูคลิปเนี้ยช่วงเนี้ยคุณมีเกณฑ์ได้รับข่าวดีอ่าเกี่ยวกับเรื่องการเงินเกี่ยวกับเรื่องการเงินที่รอคอยในสิ่งที่คุณหวังในสิ่งที่คุณคาดเอาไว้มีเกณฑ์ได้รับข่าวดีเรื่องการเงินเกิดขึ้นในช่วงนี้นะอ่าแล้วก็มาดูสิอีกซิว่าเทวดาเปิดทางเรื่องอะไรให้คุณอีกในช่วงนี้หกเหรียญเนี่ยเห็นไหม ได้เงินจริงๆนะได้รับการช่วยเหลือได้รับการสนับสนุนได้รับการดูแลได้รับการ support เรื่องการเงิน ความใจดีความมีเมตตาการสร้างทานบารมีการทำบุญ การช่วยการให้การแบ่งปันนะเออมีพลังงานตรงนี้เข้ามาเกิดขึ้นด้วยนะคะไพ่หกเหรียญขึ้นมาเนาะเป็นไพ่เศรษฐีใจบุญเป็นไพ่คนใจดีเป็นไพ่คนใจบุญนะเป็นไพ่ที่เหมือนกับว่าเหมือนแต้มบุญหนุนนำอะเหมือนเทวดาประทานโชคลาภเทวดาประทานเงินเทวดาให้เงินหรือว่าเทวดาไปเอาดึงใครเข้ามาช่วยคุณอะไรอย่างเนี้ยเขาเรียกว่าช่วงเทวดาเปิดทางนะเทวดาเปิดทางให้มีคนชูชุบคนช่วยเหลือคน support เออนะเทวดาเปิดทางให้คุณเรื่องอะไรอีกในช่วงนี้ อ๋อ The Magician จริงๆมันคือพรสวรรค์โอ้ยบางคนเทวดามอบพรสวรรค์มอบความสามารถพิเศษมอบของที่ติดตัวมาให้คุณด้วยนะอ่าคำพูด การสื่อสารการเจรจาหรือพรสวรรค์อันล้ำลึกนะปาฏิหาริย์อ่าสายมูสายมูหรือว่าคุณแบบมีเซนส์มีเซนส์มีลางสังหรณ์หรือว่ามีอะไรที่มันแบบพิเศษกว่าคนอื่นนะไพ่ The Magician คนเก่งความสามารถทุกสิ่งอย่างเธอจะสรรสร้างได้ด้วยตัวของเธอเองถ้ามีปัญหาอ่าดูว่าปัญหานั้นจะถูกสะสางแก้ไขได้หรือเรื่องการงานถ้ามันติดอยู่มีปัญหาอยู่ในที่ทำงานเนี่ยคุณจะแบบเอ่อเขาเรียกว่าใช้ความสามารถของคุณในการแก้ไขปัญหาในที่ทำงานของคุณได้ไพ่ The Magician เนาะมือข้างหนึ่งชี้ขึ้นฟ้ามือข้างหนึ่งชี้ลงดินนั่นหมายถึงว่า ดวงชะตาฟ้าดิน อยู่ในมือคุณ เออนะคุณแบบเออถือไพ่เหนือเหนือกว่าศัตรูหรือถือไพ่เหนือกว่าคือดวงคุณอะเหมือนเหนือกว่าคู่แข่งเหนือกว่าใดๆอะไรอย่างเงี้ยถือไพ่เหนือกว่าอะไรอย่างงี้อืมนะความสามารถพรสวรรค์เซนส์สติปัญญาความฉลาด อาวาทศิลป์วาจาคำพูดโอ้โดดเด่นเนาะ สิ่งดีปาฏิหาริย์ก็ได้สายมูก็ได้นะครูบาอาจารย์หรืออ่าคนที่เป็นพ่อหมอแม่หมอดูก็ได้เออนะเออนะหรือช่วงนี้คุณอาจจะไปมูไปขอพรหรือไปทำบุญและอธิษฐานเอาไว้อะไรอย่างเงี้ยนะเออนะดูเหมือนว่าเทวดาเปิดทางให้จริงๆเทวดาเปิดทางเรื่องอะไรให้คุณอีกในช่วงนี้สองไม้เท้า โซเชียลออนไลน์ต่างประเทศเด่นสิ่งที่รอคอยจะสมหวังสิ่งที่ตั้งใจจะสมหวังสิ่งที่คาดคิดเอาไว้จะสมหวังการวางแผนการมีแนวทางหรือว่าการมองเห็นช่องทางหรือว่าการมี plan ในการดำเนินโปรเจกต์หรือโครงงานต่างๆจะประสบความสำเร็จการมองการไกลอ่านะสองไม้เท้าการมองการไกลหรือว่าการ support การสนับสนุนหรือว่าคู่คู่ค้าคู่มิตรคู่คู่ที่เขาเรียกว่าคู่ดวงสมพงษ์ก็ได้นะ ทุกสิ่งอย่างจะประสบความสำเร็จทุกสิ่งอย่างจะสมหวังสิ่งที่ปรารถนาสิ่งที่รอคอยสิ่งที่ต้องการหรือสิ่งที่ลงมือทำอนาคตในวันข้างหน้ามันจะเป็นแนวทางที่ดีมันจะเป็นข่าวดีมันจะเป็นสิ่งที่ทำให้คุณรู้สึกชื่นใจนี่มีความรู้สึกเช่นนั้นเข้ามานะสำหรับใครที่รอคอยอะไรอยู่นะมันจะมีข่าวดีเข้ามาด้วยนะอ่ะ เทวดาเปิดทางให้คุณเรื่องอะไรอีกสามถ้วยข่าวดีจริงๆนะงานเฉลิมฉลองปาร์ตี้นะสังสรรค์แต่งงานงานมงคลหรือว่า ได้รับงานใหญ่หรือว่าได้รับข่าวดีจากทางไกลหรืออมีคนส่งข่าวดีมาให้หรือว่าได้รับในสิ่งที่คุณรอคอยในสิ่งที่คุณทำประสบความสำเร็จในเรื่องการงานหรือมีข่าวดีในสิ่งที่คุณรออยู่เนี่ยสามถ้วยเออมีโอกาสได้ข่าวดีเกิดขึ้นเห็นไหมกลุ่มคนผู้คนสังคมกัลยาณมิตรลูกค้าบริวารดีมากนะตกมาเป็นเก้าถ้วยนะแม่เก้าถ้วยก็คือต้องบอกว่ามันคือความสุข ใครที่โสดอยู่มีเกณฑ์พบรักจริงๆนะใครที่เป็นเก้าถ้วยอยู่คุณจะต่อจากนี้มันจะเป็นสิบถ้วยแล้วมันจะเติมให้คุณแล้วเพราะสิบถ้วยคือครอบครัวคือความรักคือคนที่อยู่ครบครันเพราะฉะนั้นนะคนที่อยู่เก้าถ้วยตอนนี้คุณอาจจะเป็นโสดอยู่อาจจะยังไม่มีคู่นะ คุณจะโสดต่อไปก็ได้ไม่ติดไม่มีปัญหาหรือคุณจะมีคู่ก็ได้ในช่วงนี้เพราะอ่ะมันมีเกณฑ์ที่จะมีคนเข้ามามาจีบมาพูดมาคุยหรือว่ามาแบบเออสารภาพรักอะไรอย่างนี้นะแต่ส่วนมากเนี่ยถ้าขึ้นแบบนี้เนี่ยฉันจะมองให้ได้ว่ามีเกณฑ์นะจะได้เฉลิมฉลองเรื่องเกี่ยวกับการแต่งงานได้คู่ได้แฟน <laughs> อะไรอย่างนี้เออใครที่โสดอยู่นะส่วนใครที่ไม่โสดก็ต้องอยู่กับคู่ตัวเองจะไปอยู่กับคนอื่นทำไม <laughs> อะไรอย่างนี้เอิญนะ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 อาไพ่ฤาษี ไพ่ไพ่ครูบาอาจารย์บอกว่า เธอจะต้องมีสตินะจ๊ะช่วงนี้อยู่ในศีลธรรมคุณงามและความดีเสมอนะให้แสงสว่างแห่งปัญญาญาณนำทางนะไพ่พระฤาษีขึ้นมาเป็นไพ่ครูบาอาจารย์เนี่ย เทวดาเปิดทางจริงๆเพราะฉะนั้นไพ่ฤาษีใบนี้อ่ะ The Hermit อ่าท่านถืออะไรอยู่ท่านถือตะเกียงก็เปรียบเสมือนว่าเนี่ยแสงสว่างที่ใช้นำทางเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ย เทวดาเปิดทางให้คุณจริงๆนะเปิดทางให้คุณจริงๆคุณจะเจอทางออกคุณจะมีแสงสว่างนำทางชีวิตต่อจากนี้จะไม่มืดมนและชีวิตต่อจากนี้จะมีแสงสว่างนำทางคุณและจะทำอะไรก็ประสบความสำเร็จคือชีวิตมันไม่มืดมนไงทำงานก็ประสบความสำเร็จธุรกิจกิจการการงานหรือโชคลาภการเงินหรือว่าความรักก็จะมีแต่สิ่งที่ดีมีความสว่างเข้ามาไม่ต้องมีสิ่งที่มืดมัวหรือว่าสิ่งที่เป็นเขาเรียกว่าพายุคลุมเครือมาในชีวิตอีกต่อไปแล้วนะเพราะฉะนั้นเนี่ยไพ่ The Hermit ก็คืออาการตั้งสติการมีของเก่าติดตัวมีองค์ความรู้มีปัญญาญาณมีอยู่ในศีลธรรมแล้วก็เป็นนักบวชไง The Hermit เป็นนักบวชนิ่งสงบมีสติมีศีลมีสติมีสมาธิด้วยนะจ๊ะเออจงใช้สตินำทางผู้นำทางทางจิตวิญญาณเออผู้มีปัญญาผู้มีปัญญาในการนำทางเออนะใช้ปัญญาในการแก้ไขปัญหาอะไรประมาณนี้อืมโอเคประมาณนี้นะนี่คือแบบช่วงนี้เป็นช่วงเทวดาเปิดทางให้คุณเลยนะอุ๊ยแบบไม่น่าเชื่อเนาะสิบหกใบไม่มีไพ่ดาบขึ้นเลยสักใบนะ ไม่มีไพ่อุปสรรคขึ้นมามีแค่ไพ่ห้าไม้มันก็คือความยุ่งยากความยุ่งเหยิงกลุ่มคนปัญหาหรือว่าคนที่ไม่ประสงค์ดีเท่านั้นน่ะมันก็ไม่ใช่อะไรมาก เนาะมันก็เป็นดวงที่คุณจะชนะด้วยเพราะมีไพ่ Justice มา Justice คือดวงคุณจะต้องชนะ จะต้องอยู่เหนือศัตรูอยู่เหนือคู่แข่งเป็นดวงที่เด่นกว่าแข็งแรงกว่าเป็นดวงที่เก่งกว่า เนี่ยเป็นดวงความยุติธรรมเข้ามาเพราะฉะนั้นตรงนี้ไม่มีไพ่เสียขึ้นมานะโอเคเทวดาเปิดทางจริงๆนะเป็นไพ่มั่งคั่งขึ้นมาซะส่วนใหญ่นะจ๊ะขอให้โชคดีนะสวัสดีค่ะ